เพื่อนในนี้อาทิตย์เองไม่ได้แบบเกมรถนะ Hi everyone, please subscribe and follow me. Have fun with my video, enjoy. วันนี้อาทิตย์ก็จะมาเล่นรถ chopper นะที่อาทิตย์โชว์อยู่นะ การหุ่นยนต์หรือ at work pad ตามคำขอ plan นะครับ ตามคำขอของ Tanaphat นะครับ ไปดูกัน Today I'm gonna play a chopper in the at work plant. Let's see. โอเคนะก็จะประมาณนี้นะ ขึ้น อันนี้ก็เพิ่งได้หมวกใหม่นะ เป็นหมวกมอไซค์สีเขียวนะ อันนี้เป็นด่านหุ่นยนต์นะ แต่ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้หน้าจอของเวลาดูคลิปตัวเองมันเป็นสีเขียวนะ แต่ที่ก็กลัวคนดูจะเห็นเป็นสีเขียวเหมือนกันนะ นั่นแหละ ตายไปหนึ่งที โอเค แล้วก็สวัสดี GV ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่องชนิดเกมต่างๆ ชื่ออะไรครับ FBI หรือเปล่า แล้วก็ Subscribe มีกดติดตามด้วยครับวันนี้ต้องพูด แล้วก็รถที่ขอมา ก็อย่าไม่ลืมนะ เพราะจดไว้นะ แต่ก็ต้องรอนะ ขึ้นไป chopper ต้องบิน โล ก็ปกติเวลาเขาเดินผ่านหน้าบ้านผมเขาก็จะโลนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไร โอเค chopper คันนี้ผมก็ติดมานะ มันบินได้ด้วย chopper เวอร์ชันบินได้ อ่ะ เลยจุดที่ผมตายหรือยัง yes เลยจุดที่ผมตายแล้วด้วย เป็นจุดที่ผมตายบ่อยที่สุดไอ้ตรงนี้ ปิดไป เอ้ย เดี๋ยวจะตาย โอ้ เฮ้ย บินก่อน เอ้า ผมไม่ได้มาบินตรงนี้ ไอ้ จะเป็ด เอื้อ คอหักตาย I love chopper ช่วงนี้ก็ติด Roblox ไปหน่อยนะ เพราะมีเพื่อน แต่ว่าเพื่อนนั้นก็อายุเยอะผมทั้งหมดเลย คือเพื่อนทั้งหมดกับคนยกเว้นคนอังกฤษนะ เพื่อนคนไทยทั้งหมดนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยมากกว่าคนอังกฤษ เพราะผมไม่มีเพื่อนเล่นนะ ก็เลยต้องเป็นคนไทยเล่น เล่นด้วย แต่คนที่เป็นคนไทยแต่ว่า แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนไทยแต่ว่าแบบว่าไม่ค่อยพิมพ์นะ ก็คือไม่ค่อยเล่นด้วย ผมก็จะลบเขาไปนะ ถือว่าเสียดายไหม ผมก็เสียดายเพราะเขาเป็นคนไทย แต่ใน Roblox ดีคนไทยก็มี แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนไม่ดี แต่ผมมีเพื่อนใหม่ชื่อว่าอัตมา ที่จริงเขาไม่ได้ชื่ออัตมาเขาชื่อโยม เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวลายขัดลายคนก็คิดว่าเป็นพระอีก พูดไม่ได้ พูดไม่ได้ พูดชื่อหน่อยละกัน เอื้อตาย คอหักอีกละ คือวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่นะ ก็อาจจะเสียงดังนิดหน่อย เพราะจะมีคนมาเพิ่มอีก2คนนะ ก็นั่นแหละครับ ช่างมันเถอะ แต่ว่าทุกคนที่มาบ้านผมก็คือ เขาไม่ได้เป็นโควิด คือเขาตรวจมาแล้วนะ เขาตรวจแบบเคร่งด้วย ก็คือตรวจบ่อย subscribe ไม่กดติดตามด้วยครับ แต่ว่าอาทิจะเล่นแบบว่าปิดเสียงนะ เพราะมันเสียงดังนะ เพราะเวลาอาทิพูดมันก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เสียงแบบว่าดังนะ แต่มันก็จะมีเสียงเพลงประกาศ เฮ้ยบินบินบินเฮ้ยจังหวะนี้ต้องมา ริน chopper ลอยได้ chopper ลอยได้ Epic อ้าว ไม่มา chopper ลอยไม่ได้ สงสัยน้ำมันจะหมด เอ้ย เกือบตาย โอ้ย กล่อง ผมตายเพราะกล่องพัสดุประมาณ1,800,000รอบ ปุ๊บปั้งมาถึงที่ ว้าวปอปะปีปุ๊บ บิน บินจังหวะนี้ต้องบิน ผมไม่อยากบินสูงถึงขนาดนี้นะ ผมต้องลงก่อน เพราะทางนี้เป็นทางที่ epic ผมมันจบลง What the heck เมื่อกี้ chopper ยกล้อเยอะเกินไปเหรอ เกือบตายเลย ผมตายตรงนี้บ่อยโคตร เพราะมีกล่องพัสดุ เกือบตายอีกไหมล่ะ ขอโทษนะครับที่ผมทำให้กล่องลูกค้าพังแต่ว่าบ๊ายบาย ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยว Let's go man อันนี้ผมเล่นเป็นตาสุดท้ายแล้วนะ ดึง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  โอ้อีกแล้วเหรอ กล่องอีกแล้ว เบื่อกล่อง ทำไงดี อ๋อ รู้แล้ว ผมต้องเอากล่องมันทิ้งไว้ตรงนี้แหละ แล้วตัวเองก็ปังไว้หนึ่งที จะบอกจะตายเพราะกล่อง ไม่มีทาง เพราะฉันนั้นเรียนมาอย่างดี ตายก็ไปเรียนมาใหม่นะจ๊ะ ไปดีกว่า โอ้ย ขึ้นไป chopper chopper นายต้องสู้นะ เพื่อประเทศชาติ โห ตายเพราะตีลังกา หนึ่งเพชรที่เกียจเหรอ สั่งไป ของดีจัด โอ้โห ดู แพงเกิน60เลยเหรอ โอเค แพงเกิน นั่นแหละครับ แพงเกิน โอเคนะ ไปเล่นกัน โน ไม่เอารถคันนี้จิ มา สักหนึ่งรอบ อีกแค่รอบเดียว คือพอผมเติมอ่ะ ไอ พวกที่มันเป็นรถของผมที่ผมเล่นมาทั้งหมดอยู่ดีๆมันก็หายไป นะ แต่ปกติมันไม่หาย แต่อยู่ดีๆพอผมเติมปุ๊บมันก็หายไป แต่แรกกับไม่มีโฆษณาผมก็ทำได้ แต่แค่มันเหงาตืด โอ้ย โอเคเพื่อว่าวันนี้รีบไปก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็จะติดตามช่องอาทิตย์ Play ได้ครับ โอเคดูก่อน มือสั่นเลย โอ้ยังเข้าไม่ได้ เฮ้ยค่ะมันปัด มันชอบปัดขึ้นปัดลงอ่ะไออันเนี้ย บางทีก็1,500บางทีก็1,000โอเค บ๊ายบาย Thanks for watching ขอบคุณที่ดูนะครับ บ๊ายบาย Subscribe me to 300 sub กดติดตามถึง300 sub นะครับ โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวๆโทษทีนะครับไปกินผมไปกดผิด โอเค บ๊ายบาย